เอาว่าพี่น้องผมถือได้บัด สวัสดีครับสวัสดี FC อ้ายนาวินทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับอ้ายนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมพี่น้องมื้อนี้นาวินสิพาพี่พาน้องมากินไก่พี่น้องครับไก่ตัวใหญ่ๆเลยครับผมนี่นะครับผมแม่จ๋าทำการย่างไก่ให้โตบักใหญ่เลยไก่อ่อนตัวน้อยๆพี่น้องไก่น้อยย่างไก่น้อยบ่น้อยดอกใหญ่ย่างเหลืองๆแม่จ๋าย่างให้นะครับผมมื้อนี้แม่จ๋าพ่อจ๋าบ่ได้มานำนาวินคือเก่าย่างเอือบใส่สมุนไพรหัวสิงไคแหน่กระเทียมแหน่เอือบแม่จ๋าทำการเอือบให้ หอมๆเลยพี่น้องพร้อมแก้มหมากมะระแก้มหมากถั่วแก้มหมากแตงตองนะครับพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวเฮา เต็มกองอะญะเลยครับผมพี่น้องข้าวเหนียวเฮานี่ เหลื่อม ค่าเสียงในเด้อจักหน่อย มาการนี้พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองนะวินตำเองเด้อครับพี่น้องนี่ โธ่พี่น้องครับมาครับผม คำแรกให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนพี่น้อง ขอนกันเด้อ ดีทางขอมลมหลานเด้อครับผม มาพี่น้องครับคำแรกครับพี่น้อง คำใหญ่ด้วยสีไก่ตัวใหญ่ๆเลยครับ อื้อหือ มะระหวานพี่น้อง พี่น้องครับโอ้ย เนื้อไก่พี่น้อง ปิ้งไก่สมุนไพรครับพี่น้อง แม่จ๋าบ่ได้มานำมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เพิ่นปิ้งให้ซื่อๆเพิ่นยากเวียกพ่อกับ ลงทงหว่านปุ๋ยล่ะครับ แม่ก็ว่าสิพ่อได้เฮ็ดปวกมาพ่อไปตัดไม้ได้เฮ็ดปวกมา มันก็ขูดขี้ดินออกจากเฮ็ดปวกเพิ่นก็สิไปเลี้ยงงัวเพิ่นพี่น้อง มะระขม แซ่บคักเนี่ย ขูดใส่เลย เอาว่าพี่น้องผมถือได้บัด แอลซีฟู้ด สูตรตำเองพี่น้อง โอ้น้ำจิ้มใหญ่แท้ขา งัดตัว ฝืนแล้วครับพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเผ็ดคัก ป๊าดโธ่ ออกหูเบิบๆแล้วพี่น้องเผ็ดคัก เผ็ดทั้งแซ่บ มาไข่หลังมันพี่น้อง หม้องนี้แซ่บ มักๆครับ มัน อื้อหือ ฮ้อนคักครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมานี่หลายมื้อแล้วครับ โอ้ขอโทษขออภัยให้น้องหลายๆเด้อครับ ให้วิ่งเขาแซ่บครับมื้อนี้ ย่างไก่บ้าน น้องเอ้ย มึงเนี่ย โอ้เผ็ดคัก มาพี่น้อง ทีมงานเพิ่น ครับผมพี่น้องเอาละครับผมคำสุดท้ายวันนี้ คำง่ายๆเลยพี่น้อง แซ่บขอบคุณครับผมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้องครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ นาวินก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นย่างไก่สมุนไพรแม่จ๋าย่างให้นะครับผม กะสิกินมุมมามเล็กน้อยเด้อครับผมเพราะว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้องเพื่อนี้น้องวินก็ขออนุญาตฝากเพจ Facebook อ้ายนาวินพาชิม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งทั้งช่อง YouTube ให้น้องนาวินนำแน่เด้อครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดนำแน่ครับผมสุดท้ายนี้น้องวินก็ได้กล่าวคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปมาไปไสปลอดภัยมีแต่คนฮักคนแพงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคู่สิ่งคู่ประการเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม